สิ่งที่พุทธบริษัทควรทราบเกี่ยวกับเรื่องกรรม
ภิกษุทั้งหลาย กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เหตุเกิดแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ความมีประมาณต่างๆแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ความดับไม่เหลือแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเพราะว่าบุคคลเจตนาแล้ว ย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ภิกษุทั้งหลาย เหตุเกิดแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายเหตุเกิดแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะ ภิกษุทั้งหลาย ความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษยโลกมีอยู่กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายวิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายเรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่างคือวิบากในทันที หรือว่าวิบากในเวลาต่อมาหรือว่าวิบากในเวลาต่อมาอีก ภิกษุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่า วิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายความดับเมื่อเหลือแห่งกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ มรรคมีองค์แปด นี้นั่นเองเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงความดับเมื่อเหลือแห่งกรรมได้แก่สิ่งเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายเมื่อใด อริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้เหตุเกิดแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งความดับไม่เหลือแห่งกรรมอย่างนี้รู้ชัดซึ่งข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมอย่างนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่าเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรมดังนี้